แต่งหมูเป็นสองชิ้นอย่างนี้ เพื่อเราจะยัดกระเทียมเข้าไปนะฮะ เติมน้ำเข้าไปนะครับ ประมาณสัก สองร้อยมิลลิลิตร เข้าไปก่อน ตั้งอุณหภูมิที่ สองร้อย องศา เวลาที่ ห้า นาที จากหม้อทอด แล้วเราก็ทำการเขี่ยเกลือออก นี่ แบบ ช่ำๆ กรอบเลย ก็